เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive กันนะครับผมนะ วันนี้ ตัวละครที่พวกเราทุกคนรอคอยก็ได้เข้ามาในเกมได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Hard Locker หรือพี่เอกของเรานั่นเองนะครับนะตื้อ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 นะครับผม ให้กูจะใส่เอฟเฟกต์จะพูดทำไมเนี่ยให้ใส่เอฟเฟกต์เอาก็ได้นะครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะผมซื้อมาแล้วเรียบร้อยแล้วเล่นไป เยอะและด้วยพอสมควรเลยนะครับนะตัวละครตัวนี้ก็ รูปแบบการเล่นเนี่ยจะเป็นคล้ายๆตัวเบลเลยนะครับจะเป็นวิ่งไวแต่ว่าตีแรงกว่าเบลนะอันนี้ลองสังเกตครับความแข็งแรงของมันจะ3ความเร็วการเคลื่อนที่3แล้วก็ซ่อนเร้น1ความแข็งแรงนั่นคือ ตีแรงอ่ะ ยิ่งเยอะก็ยิ่งตีแรงครับความเร็วการเคลื่อนที่ก็คือความเร็วส่วนซ่อนเร้นก็คือยิ่งเยอะจะยิ่งเข้าใกล้เซอร์ได้มากขึ้นเวลาเรากด skill Fade นะนี่จะมาพอกับเบลเลยแต่เบลจะซ่อนเร้นเยอะกว่า นะครับผมนะแต่ตัวนี้ตีแรงกว่านะครับส่วน skill มันก็จะมีเอาเป็น skill ติดตัวก่อน skill ติดตัวก็คือถ้าเกิดเราทำลายสิ่งของภายในฉากเนี่ยเช่นทำลายตู้หรือกำแพงหรือ สร้างคลื่นเสียงวงกลมเป็นระยะ16เมตรเอ้ย13เมตรนะครับจากตรงที่เราทำลายนะเป็นวงกลมออกมาเหมือนเรดาร์ แล้วเซอร์ก็จะติด slow แล้วก็จะแสดงออร่าให้เราเห็นนะครับเซอร์ที่อยู่ในบริเวณนั้นนะอันนี้คือ skill ติดตัวนะแล้วก็ ulti หรือว่า skill กดใช้เนี่ยก็คือจะเป็นเสียงกรีดร้องนะครับก็คือจะปล่อยคลื่นเสียงออกไปด้านหน้านะครับปล่อยไปข้างหน้าคือถ้าเข้าแม่ใครไม่เข้าใจก็อารมณ์ประมาณตัวด็อกเตอร์ใน Dead by อ่ะนะครับปล่อยออกไปข้างหน้าเป็นระยะ13 เมตรนะครับถ้าเกิดเซอร์โดนเนี่ยก็จะ slow เหมือนกับ skill พื้นฐานเลย skill ติดตัวเลยจะ slow กับใช้ item ไม่ได้ต่างกันแค่อัน skill กดใช้เนี่ยใช้ item ไม่ได้นะครับส่วน skill ติดตัวเนี่ยจะเป็น เห็นออร่าสลับกันอันกดใช้ไม่เห็นออร่านะครับ ส่วนอันนี้ใช้ item ส่วนนี้อันนี้ส่วนนี้ใช้ item ได้อยู่สลับกันนะ ประมาณนี้นะครับส่วน perk ที่น่าใช้นั่นก็คือPoltergeist นะจากที่ผมเล่นมาเพราะว่ามันพังเสร็จพังเขาเราพังกำแพงหรือพังประตูเนี่ยจะทำให้เราเห็นออร่าเขานะครับแล้วก็ slow แล้วก็เดินตามตีต่อได้เลยส่วนอีกอันนึงจะอะไรก็ได้ป้องกันอัตโนมัติหรือดูดพลังกายอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้ส่วน skin ผมก็จัดมา2ชุดนะครับเป็นหูแดง อย่างเท่เลยอันนี้นะครับผมนะแล้วก็มีโอ้โหในเกมนี่มีแบบเสียง ของพี่เอกแบบว่าโอ้โหพูดตลอดทั้งเกมเลยนะครับนะ หลังจากที่ผมไม่ได้สนุกกับเกมนี้มาค่อนข้างจะพักใหญ่ๆนะ <laughs> เพราะว่าผีสู้เซอร์ลำบากเหลือเกินแต่หลังจากเล่นตัวนี้ไปก็คือสนุกมากๆเลยนะครับเดี๋ยว ลองไปดูในเกมกันนะ ไป ลุย ด่านใหม่ด้วยไปเฟี้ยวๆไป ก็ของจริงอะครับก็มาถึงตาก็เล่นตัวใหม่แล้วก็ด่านใหม่ไปเลยละกัน ใช่ไหมของจริงก็ นี่ เฮ้ย จะได้ไงวะเนี่ย ยังไงวะ เฮ้ยเจอแล้วไอ้สัตว์ อุ้ยตบตบ ตบตบ ขึ้นไปข้างบนปะ ตบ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  ตบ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  อุ้ยเย็ดไปอุ้ยตีอุ้ยแป๊บเดียวตายเลย หนีเก่งเหรอเราอ่ะ หนีเก่งเหรอเรา หนีเก่งเหรอเราโหล ก็มาดิครับน้องๆ อ้าว นึกว่าไมเคิลแจ็คสัน ไปยังไงวะนั่งไอสัตว์ไปไม่เป็นด้วย แบบยังมึน เชี่ยตัวพี่เอกเหมือนไมเคิลแจ็คสันเลยว่ะทุกคน ไปไหนอะ เอาแล้วไปทางโน้นละนุ่มเอ้ย ตบตบคีย์บอร์ดตบคีย์บอร์ดตบนะน้อง ยังไม่ได้ใช้ ulti เลยเฮ้ย slow slow ปะอันนี้น่าจะ slow ปะพังนี่ slow ด้วยปะเดี๋ยวผมกด ulti หน่อยครับ ulti น่าจะ slow กับใช้ของไม่ได้นะ อ้าวอ้าวตบไปที่ท้ายทอยอ้าวอ้าว ตบไปที่ท้ายทอยตบไปที่ท้ายทอยก่อนละกันนะน้อง อ๋อนี่นานครับอันนี้ cooldown นานก็ว่าไปไกลจัง ไม่ลืม finish เลยว่ะทุกคน อ๋อ หวดไปก่อนเด้หวดไปก่อนเด้ โอ้ เฮ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ตีไม่โดน เต็มขากันเลยทีเดียว มาดิ ไม่ร้อยเว้ย เฮ้ยโทษโทษโทษ อะไรวะ ตีไปก่อน โหเป็นตัวที่พูดเยอะมากครับผมบอกเลย เป็นตัวละครที่พูดเยอะที่สุดแล้ว slow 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 พูดอะไรวะฟังไม่ทัน เดี๋ยวผมจะพยายามเงียบๆนะทุกคนจะได้ฟังเสียงพี่เอกพูดนะครับผม <laughs> ในที่สุดผมก็มี feel ที่อยากเล่น killer สักทีว่ะทุกคนเกมนี้ผมบอกเลยนะ
โดนคีย์บอร์ดไปซะ
โดนคีย์บอร์ดไปซะโดนคีย์บอร์ดไปซะ slow บวกใบ slow บวกใบ
เท่า
เอ้าโธ่ มันถึงยุคของ killer แล้วน้อง แต่เขาอาจจะยังไม่ชินด่านด้วยนะ ใครทักเฟซมาวะกูกำลังมันเลย ใครทักเฟซมาวะ
แบบลงน้ำหนักอะแบบลงไปที่ช่างเถอะ
ทำไมไม่เล่นอ่ะ อะไรอ่ะทำไมเขาไม่เล่นอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่เล่นก็ได้อีกคนก็ได้ครับอีกคนอยู่ไหนวะ ว่าข้างล่างไม่มีโคลนครับข้างล่างวิ่งข้างล่างไม่มีน้ำดิวิ่งได้สบายเลย
นี่มันยังไงสิ
เอาไม่หลบเองนะสโลว์ไปก่อน กรีดกรีดกินแล้วตบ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 บอกเลยว่ากินแล้วตบ กินแล้วตบ
ขอจับมือหน่อย
ขอจับมือหน่อย เฮ้ย อร่อยจุดๆไปเลยว่ะทุกคน เอาไหนแล้ววะ เอาอยู่นู่น กดยานไปก่อนเลยละกัน เฮ้ยที่ผมไม่ค่อยได้กดอันตีด้วยนะผมเดินตีอย่างเดียวมันตีแรงมากเลยครับทุกคน
ขอจับมือหน่อย
แก เป็นไง เขาอาจแต่ว่ามันไม่ได้มันดูเก่งเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ชินแบบนะทุกคนผมบอกก่อน หรือเปล่าวะ หรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้ หลังจากที่เรารอคอยกันมา5 ชั่วโมงนะครับผม ในที่สุดเราก็ด่านได้ด่านใหม่กันละ ป่าโกงกลางนะครับผม ไม่โกงซ้ายโกงขวานะโกงกลางนะ ด่านป่าโกงกลางนะครับห้ามโกงซ้ายโกงขวานะต้องโกงตรงกลางอย่างเดียวนะ ไปทางไหนเนี่ยว่าแต่
พวกมึงจะได้รู้ว่ากูเจ็บ
เอากำลังจะพูดเลยตะกี้ พวกมึงก็ได้รู้ว่ากูเจ็บยังไงเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ยินอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยมันพูดอะไรต่ออ่ะทุกคนเฮ้ยพูดอะไรต่ออ่ะพูดอะไรต่ออ่ะพูดอะไรต่ออ่ะ
จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน โป้ม
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไรอ่ะโอ้ มาเลย
โอ้โหไม่เจ็บหรอกมั้ง โอ้
โอ้โห
อย่างนี้ต้องโดนอะไรต้องจับมือยังไงล่ะ
ไม่เจ็บหรอกมั้ง ด่านนี้เนี่ยทุกคนดูนะ ด่านใหม่เนี่ยหมอกเยอะมากเลยครับโอ้โหเมื่อกี้ผมน่าจะฟังรอฟังพี่เอกพูดให้จบก่อนผมไม่รู้เลยพี่เอกพูดอะไรอ่ะ โอ้เซ็งว่ะ ตรงนี้ไปไม่ได้นะคือด่านเนี้ยหมอกหนาจัดเลยครับผีแม่งมองไม่ค่อยเห็นเว้ยผมเล่นไปแล้วเกมแรกเลยอ่ะ อุ้ยไม่โดน ถ้าพี่เอกเวลาตัวถ้าพี่เอกตีเหมือนตีโฮมรันเลยอะทุกคน
ปวดให้เจ็บไปทั้งหัวใจ
ปวดให้เจ็บไปทั้งหัวใจ
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องนะพี่แป้งไม่ร้องนะ พี่เอกมาแล้วไม่ต้องร้องนะพี่แป้ง โยกหลบไปก่อนหนึ่ง step ลงข้างล่างครับอันนี้ โอ้เชี่ย เคพวกนี้มันช่ำว่ะ
จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน
จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน
ไอ้
โอ้โห
โป้ง
ตีรัวๆตีรัวๆ
เอ้ย
เอ้ยพวกมึงจะได้รู้ว่ากูเจ็บแค่ไหน ว้าว เดี๋ยวผมให้เขาสวดไปก่อนนะผมจะสำรวจแมปดูครับว่าตรงไหนเป็นอะไรยังไง ตรงนี้เป็นท่าเรือเดินลงไปข้างล่างได้อ๋อตอนนั้นที่โอเคครับเดี๋ยวผมขอสำรวจแมปก่อน บอกว่าขอสำรวจแมปก่อนไงแมปมันใหญ่มากนะทุกคน เดี๋ยวให้เขาสวดกันไปก่อน ฝั่งนู้นนะ
โดนคีย์บอร์ดไปซะ
โดนคีย์บอร์ดไปซะน้องนิพานี่โดน3ทีตายเลยนะครับ ตัวพี่เอกตีแรงมากตีแบบตีเท่าผีพายตอนอันตีเลยอะ
ฟุ้งใจมันจะบาดจะบอ
เนี่ย ใจมันจะบาดสิบอ โดดแน่นอนตรงเนี้ยยังก็ต้องโดด
เสริมแรงหน่อยโว้ย
เหมือนจะตรงนี้เหมือนจะเป็นโซนบ้านด้วยทุกคนหลังจากที่ผมเล่นมานะตรงนี้เหมือนจะเป็นโซนบ้านครับแล้วตรงนู้นจะเป็นโซนแบบ โซนที่โล่งหรือเปล่าหรือยังไงตรงนี้ไปไม่ได้นะเนี่ยตรงนี้จะเป็นโซนแบบ ตรงนี้มีต้นโพด้วยฮะ อ๋อทำอะไรอ่ะ เราสำรวจแมปก่อน เนี่ยใหญ่นะใหญ่นะผมว่าใหญ่นะแต่ว่าตรงนั้นไปไม่ได้แล้วตรงนู้นไปทางไหนอะ ตรงนู้นคือไปยังไงอะ ใช่ปะ อ๋อไปไม่ได้ครับตรงนู้นไปไม่ได้นะฝั่งนี้คือไปไม่ได้ใช่ปะอันนี้ตัวลงไปข้างล่างตรงนั้นคือไปไม่ได้แล้วครับ ไปไม่ได้นะไปได้ปะ นี่ไงไม่มีทางขึ้นจริงด้วยไปไม่ได้โอ้โหมีกล่องทองอยู่ตรงนี้ด้วย อ๋อแล้วตรงนี้อ๋อนี่กล่องนะ โอ้ใหญ่นะเนี่ยใหญ่นะแต่ข้างล่างตรงนี้ไม่เหมือนด่านหนองน้ำนะครับมันเดินแล้วไม่สโลว์นะเดี๋ยวตรงนี้ไปไม่ได้ครับ ทางนี้ทางที่เราดูแต่แก น่าจะขึ้นไปไม่ได้นะ ได้เวลาไล่แล้ว พี่จะให้มันมาอยู่กับพี่อ่ะ ไม่ เดี๋ยวเอาคืนไปก็ได้เธอ
คีย์บอร์ดมหาปลัย
คีย์บอร์ดมหาปรายตรงนั้นทางตันนะน้อง
ฟุ้ง คีย์บอร์ดมหาปลัย
คีย์บอร์ดมหาปราย มีเสียงเลอด้วยนะครับตัวพี่เอกอะผมจะบอกให้ทุกคน เดี๋ยวเราสำรวจ map เพลินเกินไปละ
โดนคีย์บอร์ดไปซะ
กำลังจะ ulti เลยโอ้โหสัตว์เอ้ย ulti ไปแล้วด้วยแล้วไม่ทันโดน stun ก่อน
แพม
แงว ปล่อยน้องนิพาไปก่อนครับน้องนิพาน่ารักเอาไอ้นี่ก่อน
มันยังไง
เดี๋ยวเราเขาเก็บของก่อนนะเราค่อยใช้ ulti นะทุกคน เขาจะใช้ item ไม่ได้นะครับ
แบบลงน้ำหนักอะแบบลง
คือ skill มันมี2 skill นะครับตัวพี่เอกเนี่ยจะมี skill ติดตัว skill ติดตัวคือถ้าเกิดเราพังของครับพังตู้พังกำแพงพังประตูอะไรพวกเนี้ย มันจะ เผยให้เห็น จากจุดที่เราพังนะเผยเป็นระยะวงกลมนะครับเผยระยะเซอร์ครับเห็นเป็นออร่า13 เมตรนะจากจุดที่เราอยู่เป็นวงกลมนะ13 เมตรเห็นเป็นออร่าแล้วก็ slow นะครับส่วน ulti ก็คล้ายๆกันครับ ulti จะ กรีดร้องไปข้างหน้านะกรีดร้องไปข้างหน้า แต่ว่าไม่เห็นออร่านะกรีดร้องไปข้างหน้าเฉยๆแล้วก็ทำให้เซอร์ slow กับใช้ item ไม่ได้ก็คือจะต่างกันที่ ulti มันใช้ item ไม่ได้กับไม่เห็นออร่า ulti คือใช้ item ไม่ได้แต่ว่าไม่เห็นออร่าส่วนพังของเนี่ยจะเห็นออร่าแต่ว่าใช้ item ได้อยู่ ประมาณนี้ ด่านแม่งโหหมอกทุกหมอกเดีย หมอกหนาจัด เอ้าเขาแอบตู้กันเหรอ Fuck that shit man ไปไหนแล้ววะ เขาแอบอ่ะทุกคน
ไอ้ไม่ตบไม่ตีไม่มีไข่เจียว
ไม่ตบไม่ตีไม่มีไข่เจียว แม่ม
โดนคีย์บอร์ดไป <laughs> มันยังไง
ตรงนี้ไม่ใช่ตู้น้อง แล้วมันยังไงโอ้เนี่ยตรงนี้ cooldown นานเลยป่ะมันไปไกลครับ
มานี่เลย ไม่ต้องเล่น
เอ้า แล้วทำไมตรงนี้น้อง
ขอจับมือหน่อย
คือเหมือนไมเคิลแจ็คสันเหมือนบรูซลีครับแล้วก็เหมือนพี่เอกเหมือน <laughs> ว้าว ผมชอบ skin นี้ตรงที่มือมันเป็นแบบ เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไม่มีไข่เจียวไข่ดาวแทนละกัน